มันหลอนบอกบักนี่แม่บักมันจัดเพลงยังเกาะซื้อยังเกาะควร ไหน อืมหัวอีก Come on.
แล้วเฮาก็ยังคนบ่ค่อยได้
Come on เนาะ
มันก็ทัดมันไปทั้งหมด
บ่ค่อยได้เบิ่งหยังฟังอีหยัง
จับตา สิบเดือน
ขาดแล้วเอากันออกจักกูได้เป็นแบบไรโอ๊ยกูก็โง่กูบอกกูเว้ย กูเป็นก็บ่ได้เป็นเป็นหลังเงินหลังงานกันหน่อยหลังเนาะดอก
เด้อพี่น้อง กินข้าว ข้าวกล่อง ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ
บ่เอาออกได้ง่ายแต่ประยุทธ์แล้วเนาะดอกเนาะ จะเหลือสามสิบเดือนก็สิ รับ
สองสมัยเนาะ
ดูแล้วถึงไงเด้
มันก็มีแต่ทางการ
กินทั้งหัวทั้งหางพี่น้องแซ่บ
นี่ก็เรื่องนี้มันยังไงไม่
ก็สะท้อนแสง
คือแบบง่ายอยู่ ยัง
สะท้อนแสง
ศาล ถึงศาลตัดสินอย่างนี้ได้ก็สิแล้ว
อย่าลืมเด้อดองเด้อไปออกมาเด้อ จะบอกอีกว่าแม่มันสิยืนมันเป็นคนสิยืน ผู้มันจะไปแก้พวกที่บ้าน
เออ
หอบเพื่อนนี่แหละ
มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินข้าว
มา น้ำปลาคน
ผู้บ่มีเสียงหน่อยเสียงหน่อยผู้ออกเอาไปม่วงจักเขาหลักจักพวกไปน้ำปลาหายหาเล็กก็บ่เห็นกูแล้วก็ เอามัดน้ำดากรถเลยน้ำทางแม่ แล้วบางอย่างนี่คนบางอย่างม่วง โอ้ยหมดหลังเลยหายว่ะ
หาย
ถ้าเคยปวดแล้วหมักดามดามก็ที่ดามมันนุ่งโอ้ยดาม
ไปเย้าเขา
คนหมอเจาะเลยล่ะ
ไปเย้าเขาว่า
ปลาขะแยงทอด
เขาให้เรื่องนี้
เนื้อปลาขาว
มันลอยเป็นพัน บินลอยกับพันหรือ สี่เลยก็ว่า
เดี๋ยวก็ถึงใจเนาะ
หกร้อยมันเลยน้อยเนาะ
บ่ว่าเขาดอกดอกก็ได้ก็เอา เขาก็ดีใจที่เลยละ
มามาพี่น้องมากินข้าว
แต่เราสิใจมันก็เก่ากันจริงเราก็เคยยืมเนาะ
สามศูนย์สี่สวัสดีค่ะ
แต่
ยืมห้าร้อยแม่ที่ก่อนแม่
แต่
อาหารอร่อยอร่อยค่ะวสันต์ขอบคุณนะคะ
แต่ แต่ผักนั้น
ทอดปลาขะแยงบ้านเฮา
เต่าไก่ สามปัญหาได้บ่ได้แล้ว
แต่ว่าข้าวสวยบ่มีข้าวเหนียว บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว
เต่าไก่มึงเว้านำหาเสียงให้สามปัญหาได้เหยียดตรงนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านป้าควรคนรักเกษตรนะคะ
แต่แล้วก็เด็กเป็นเหล่าดอกหลังจะเอา
เลยเป็นเงินอยู่ครับ
นี่ก็ละ
เดี๋ยว ซ่อมมันก่อน
ปรับปรับปรับทำไมแล้ว
เดี๋ยวป่าบ้านลองไปหาเด้อจ้ะเด้อมีช่องอยู่แม่นบ่จ้ะ
เมื่อตั้งต้น งานเมื่อตั้งต้นนะ
โอ้เฮาตามกันละตัวนี้ เราตามกันนานหรือยังนี่โอ้เราตามกันแล้ว
มาไงบ่อยออกมาบ่ว่า
โอ้มีวัวด้วย
มาแล้ว
เดี๋ยวไปเลี้ยงวัวให้ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณมากมาย
เริ่มมันสิมาวะมาอยู่บ่บ่ดอก เมื่อก่อน
เริ่มมากินน้ำปลา กินไปคุยไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ
หนูไฟตาเบื่อนี่ตาแน่โอ้ยผมฟังกันที่ที่ที่ว่าคน ที่มาที่บ้าน
อืม อืมเหรอ
เนี่ย
เรียกว่าจะนางหารใจถิ่มเนาะ
จะได้คุณยางหลักมันโบราณก็เอาเดียวหรอก เดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงนั่งหักบ่ได้เอาหรอก ที่ใหญ่ได้บ่ได้
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นส้มปลา
เอาจะมันก็ได้ เอาไป ผู้ก็บ่ได้ขึ้นรถจะเบียน
ส่วนป้ากับมาเก็ตถอดพริก
หาเหลือของ เจ้าของรอกินเลย
ถอดพริกแห้งหอมๆนะ
หาเหลือที่นี่นี่
ก็ถือว่า มันส่วนตัวที่ มันคือว่าว่า
แต่เนี่ยมันต้องการมันถือเองได้มันยังถือเอง
ขอบคุณค่ะ เช่นกันนะคะ ป้าก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใด เป็นโรคที่
ถ้าให้
ตากแดดบ่ได้ ถูกแดดบ่ได้ ถูกแดดแล้วเมื่อย
เออ
<laughs>
ไปปลูกสวนยางแพง
โอ้ย
นะ
ขอบคุณมากมาก